ตินตาตินทิมาลินตายู I love you
น้องพิงจะทำอะไรคะ
ทำข้าวค่ะมันต้องจุ่มน้ำ
ค่ะน้องพิงจะหุงข้าวใช่ไหมคะเอาน้ำใส่เลย
ค่ะ ไหน
น้ำใส่เลยลูก
ไปช่วยนอนทำไม นายเน็กแนวถ่าแต่น้องไม่กินทำได้
ทำยังไงคะเอานิ้ว ค่ะหนึ่งข้อนิ้วใช่ไหมคะ
เราต้องทำอะไรถ้าเวลานั้นเราเอาไหน
นิ้วหนึ่งข้อนี้ใช่ไหมก็ไปหุงนะคะ เดี๋ยวแม่ยกขึ้นมาเดี๋ยวให้น้องกดนะคะ
แล้วเสียป้าใจนอนแล้วถ้าจะตดตอนไหน
กดเลยลูก
นี่
กดเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะกดลงเลย ค่ะเสร็จแล้วรอมันเด้งขึ้นมานะคะแล้วข้าวก็สุกเลย ค่ะ ระหว่างที่รอข้าวสุกเราทำอะไรก่อน
ร้อนแทน
ร้องเพลงอะไรคะ
ร้อนแทน Happy Birthday ไหม
ค่ะร้องเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ร้องเพลงอะไรอีกมาวิ่งกลับ
มาวินจับจับจับได้รับจ้ะไม่วันนะทำหนัก
ทำหนัก <laughs> อะไรคะ เพลงเยอรมันก็ได้
ไม่แต่เนี่ยแต่มันไม่รู้ว่าทำอะไรมันยาก
ยากเหรอคะ
ค่ะ ยากทั้งหมดเลยแพน
เหรอคะ
ถ้าหวานนั้นจะตีไข่
ระหว่างที่รอข้าวสุกใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องจะตีตอกไข่ใช่ไหมคะ
ถ้าแล้วนั้นตาเตาแต่ถ้า
โอเคค่ะ
ฉันทำเองที่จะถ้าเตา
ค่ะ
ดูแล้ว
ค่ะวางตรงนี้เลย
ไม่มี โอ้ย แต่วันทีน่าเลยพี่วันทีน่าทำหด
เหรอคะ
ด้วย
ตัวเองนั่นแหละทำหก
ไม่พี่ด้วยถ้าว่าพี่ทำเร็ว
ค่ะ
พระที่พี่บอด ไทย ตอนนั้นทำช้าแต่ ไถ่ช้า เราจะทำหดแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วเช็ดมือก่อนลูก มีเปลือกไข่ตกลงไปไหมคะ
ไม่
เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วเอาเปลือกไข่มาทิ้งขยะบีโอ เดี๋ยวลงมาก่อนน้องต้องลงมาก่อนค่ะ ไม่กระโดดนะคะ ลงดีๆ เสร็จแล้วเ
ทำน้ำตา
ปิดทางขยะ เปิดกว้างๆค่ะ ขยะบีโออยู่ไหน
หนึ่
ค่ะ
ง สอง
ค่ะ
สาม สี่
ค่ะ เสร็จแล้วปิด เสร็จแล้วเช็ดมืออีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วตีไข่เลยค่ะ
ค่ะแล้วน้ำตาเอาแต่ทะด้วยนะ
จ้า
ต้องทำเอง
เอาซีอิ๊วขาวไหมคะ
ค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวเค็ม คนเลย เดี๋ยวค่อยเจียว เดี๋ยวถ้าข้าวสุกค่อยเจียวค่ะ รอก่อน
เรารอตอนนี้นะ
ค่ะ ร้องเพลงรอ
ตอนนี้ข้าวมันแน่นแล้วนะคะ
เด้งตรงไหนคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอมันอุ่นแป๊บนึงร้อนนะคะ เดี๋ยวได้กินแล้วข้าวสวยร้อนๆใช่ไหม
แม่เปิดขาสิ
เปิดฝาดูใช่ไหมคะ แม่เปิดฝาให้น้องดูหน่อยค่ะ
แม่เปิดขาดูให้น้องหน่อยค่ะได้ไหม แม่ขาได้ไหม
นี่มันยังไม่ค่อยสุกหรอกต้อง อุ่นอีกนิดหน่อย โอเค
ตักไข่ทอดกระเทียม
ค่ะ แม่ทำไก่ทอดกระเทียมด้วยใช่ไหมคะ
เอ้ยตอใจ
ค่ะ
เพราะไทยอยู่ในเราเพราะถั่วทอนเรา ควควายเท่านา เพราะทนทุนทันเพราะละทันทันสานนูใจจ้าตัวตานใช้ดีอามามาโตโห
หนูชอบชิงก็สิ
ชาชินดีจัง ธรรมชาติวิ่งหนีพระโตลามที
คนแล้ว อ่ะพอแล้วลูกไม่คนเยอะ ไข่เจียวของน้องนะคะ ไหนน้องอยู่ไหน
นี่ไง
น้องยิ้มก่อนเนาะ แม่ครัวนะ
ทำอีกไหม
พอแล้วลูกไม่คนแล้วค่ะ
ได้แต่จะทำน้ำเสร็จแล้วค่ะ
น่าทานไหมคะ
ถ้าทำไม่ทันจะแคบเฉิบมาแล้วนะ
ค่ะ แค่ชอบอยู่ในตู้เย็นค่ะ เปิดตู้เย็นเลย
อันนี้แค่
ค่ะปิดเบาๆค่ะ พอละค่ะพอละค่ะโอเค ปิด เสร็จแล้วไปไว้ที่เดิมค่ะ
อันนี้ไม่ใช่รูปหัวใจนะ
ค่ะ
มันคืออะไร
รูปไหนคะ รูปไดโนเสาร์ ข้าวไข่เจียวของน้องเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วข้าวต้องถุนแขก
ข้าวก็หุงเสร็จแล้วใช่ไหม ค่ะน้องWeingPingจะไปกินก่อนใช่ไหมคะ
น่ากลัว
ค่ะไปยกไปเลย ไปนั่งกินที่โต๊ะนะคะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะคะ